ไอ้สัตว์ นี่นี่นี่ แสบไปดิ ดาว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  มีตัว สวย มีข้างบนอีกข้างบนอีก ที่ที่สามสามศูนย์อ่ะขอบวงอ่ะอุ้ยหลายตัวไอ้เหี้ยแล้ว ตรงหินด้วยอ่ะ ฮัลโหลเบอร์สองมาช่วยหน่อยเบอร์สองสามคนที่เยอะ ขอโทษขอโทษตรงหินดาวไปตัวหนึ่งอ่ะเบอร์สาม ขอโทษขอโทษล้านไปแล้ว เดี๋ยวตรงไอ้บอแดงอ่ะ ขอโทษล้านหมดเลยโทษทีโทษที ระเบิดเนี่ย แหมกวนตีนนี่นะ ดาวหนึ่งเพื่อนดาวหนึ่ง มีระเบิดอีกนะ แม่งกวนตีนนะตีนะ สวยเพื่อนแจ๋วอย่างนั้นแหละ เซนมีนะ เซนมีเพื่อนบ้านแอลยังมีอยู่นะบ้านแอลอ่ะ มันคนละตี้กันแล้วก็มีเต็นท์อ่ะ แอลยัง แอลยังเหลือนะแอลยังเหลือนะแอลยังมีอยู่ตัวหนึ่ง ผมจะเจาะไอ้วอลขึ้นไปเล่นกับมันแล้วอ่ะ ผมจะเจาะนะ พร้อมยัง สองตัว ดาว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  บนเต็นท์ยิงมาบนเต็นท์ยิงมา ผมเลยตำแหน่งผมจะให้ผมเอาเลยไหม เอาเลยแล้วกันนะ สวย ใครร้านผมอ่ะ ไอ้ตายเถอะ
ที่หนึ่งเฉย